เดือนเมษายนนี้ชาวราศีตุลให้ระวังเรื่องสุขภาพค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทำไปเรื่อยนะคะ ฝากกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆต่อไปนะคะ
สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดลัคนาราศีตุลนะคะ ประจำเดือนเมษายน 2568 ค่ะ เรามาเริ่มดูที่ดาวประจำตัวสำหรับชาวตุลก่อนนะคะ เดือนเมษายนนี้ดาวประจำตัวของชาวตุลอยู่ในเรือนอรินะคะ การที่ดาวประจำตัวอยู่ในเรือนอริมันจะเป็นช่วงจังหวะของการเข้าไปแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆนะคะ ทั้งปัญหาคนอื่นที่เขาเอามาให้ช่วยแก้นะคะ รวมทั้งปัญหาตัวเองหรือปัญหาการงานค่ะ หลักๆคือจะต้องระวังในเรื่องของสุขภาพค่ะ เพราะว่าการที่ดาวประจำตัวอยู่ในเรือนอริและดาวประจำตัวเป็นดาวศุกร์นะคะ ให้ระวังสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับช่วงท้องค่ะ เช่นเกี่ยวข้องกับกระเพาะอาหาร อาหารไม่ย่อยกรดไหลย้อนนะคะ หรือว่าอาหารเป็นพิษค่ะ ยิ่งดาวศุกร์ร่วมกับราหูยิ่งแล้วนะคะ การจะรับประทานอะไรต้องระวังมากๆค่ะ เพราะว่าเสี่ยงของการเกิดอาการอาหารเป็นพิษได้ง่ายนะคะ ต่อมามาดูที่การเงินค่ะ ดาวการเงินของท่านเป็นดาวอังคารนะคะ ซึ่งในเดือนเมษายนนี้นะคะ ดาวอังคารได้ตำแหน่งที่เรียกว่านิจคืออับแสงนะคะ หมายถึงว่า ในลักษณะของการเงิน โดยเฉพาะท่านที่ทำงานด้านงานขายนะคะ เงินที่จะได้เข้ามาค่ะ จะมีโอกาสของการที่แบบว่าอาจได้ไม่ค่อยตรงตามเป้า หรือว่ามีเกณฑ์ของการได้รายได้ที่ลดลงนะคะ ในด้านของการเงินยังเป็นช่วงจังหวะของการหมุนเงินค่ะ ในเดือนเมษายนนี้ การเงินจะยังไม่ค่อยดีเท่าที่ควรค่ะ ส่วนในด้านของคู่นะคะ ดาวคู่มารออยู่ในเรือนการงานนะคะ จะเป็นช่วงจังหวะของสำหรับท่านที่มีคู่จะไม่ค่อยมีเวลาให้คู่ค่ะ หลักๆเป็นช่วงของการที่เหมือนบ้างานหรือทำแต่งานจนลืมคู่นะคะ ส่วนสำหรับท่านที่โสดนะคะ จะมีเกณฑ์ของการเจอคนที่เข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนเกี่ยวข้องกับเรื่องงาน หรือมีเกณฑ์เจอคนถูกใจในที่ทำงานค่ะ ส่วนในด้านของการงานนะคะ ให้ระวังเกณฑ์ของการมีปากเสียงเกี่ยวข้องกับการงานนะคะ โดยเฉพาะหลังจากวันที่ 11 เมษายนไปค่ะ งานในช่วงของเดือนเมษายนหลักๆจะเป็นช่วงจังหวะของการแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆนะคะ ทั้งปัญหาด้านงานของตัวเองหรือว่าปัญหาที่คนอื่นนำมาให้ท่านช่วยแก้ไขค่ะ แต่ว่าจะมีคนเข้ามาช่วยให้ปัญหาต่างๆของท่านคลี่คลายไปได้ในทิศทางที่ดีนะคะ